นี่ครับออเกอร์ออเกอร์แบบจับ ในนะครับ แบบเปิดฝาจับในเนี่ยนี่ครับ มันปกติเราจะจับกันตรงนี้เนาะ ถ้าเราจับตัวนี้เนี่ยตัวนี้มันจะหนาหกมิลนะครับตัวนี้หกมิล ปกติเอ่อ ถ้าจับแต่ด้านนอกอย่างเดียวเนี่ย มันจะร้าวมันจะร้าวนะครับมันจะร้าวร้าวไปเลย เพราะว่ามันจับด้านนอกซ้ายขวาจับซ้ายขวา คราวนี้ลูกค้า เขาให้ออกแบบให้จับด้านในเราก็เลยขายด้านในมาตลอดนะครับเนี่ยมันจะมีแผ่น ที่จะจับอย่างเงี้ยอยู่ในนี้อีกทีนึง คราวนี้มันจะจับตามเพลาเพลามันยาวมาถึงนี่มันก็จะได้จับคราวนี้มันจะจับสองตำแหน่งละ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับมันก็จะจับสองตำแหน่งทางนี้กับทางนี้ คราวนี้มันก็จะไม่สะท้านแล้ว เนี่ยตัวนี้มันก็จะไม่ร้าวแล้วครับเพราะว่ามันจะ support กันสองตำแหน่ง support ตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้เมื่อก่อนมันอยู่ตำแหน่งนี้ ถ้าจับไม่ดีเวียงเวียงหน่อยนึงมันก็จะร้าวเลยครับแต่ตอนนี้มันมา support สองตำแหน่งถ้ากับตอนนี้มันจะ support หนึ่งสอง สามสี่มีที่จับอยู่สี่ตำแหน่งคราวนี้มันก็จะไม่มีปัญหาเรื่อง ร้าวแล้วครับเพราะจริงๆแล้วออเกอร์พวกนี้เมื่อก่อนน่ะหน้าเป็นลูกปืนมันไม่แตกหรอกครับแต่มันร้าว พอมันร้าวแล้วก็เชื่อมร้าวแล้วก็เชื่อมครับมันก็เลยจุกจิก โอเคเนาะก็อย่างนี้เราก็ดูดูอย่างนี้แล้วกันครับอันนี้แบบส่งลูกค้าวันนี้ส่งร้อยห้า กับเจ็ดสิบโอเคครับครับผมครับ